สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ยบรรยากาศคือดีแท้เนาะครับมอดลำพูน Official ครับพี่น้อง อันนี้เฮือนพี่น้องเด้อนี่มายามพี่ยามน้องนะครับอยู่บุรีรัมย์ อยู่ไอ้อิหยังก่อนเนาะทั้งปราสาทเมืองต่ำไปละทั้งเขาพนมรุ้งไปละ
เขาไปวัดครับ
ฮะ
เขาไปวัดข้างบน
เขาปลายวัด
วัดบอยไม่หันอากาศดอเด็ก
เขาไปบัด โอ้เจ้าแม่นผู้ใดจะมาบอกก็ข่อยนี่
ไม่เอาพอปโอนโอ้ยถอพี่ปอบมาทำกันนี่มาท่วงกันอยู่
โอ้เท่าพี่ปอบตินี่
มายามพี่น้องพี่ไส้ไง
เจ้
พี่ไส้ไงพยาวันนี่แหละ
อันวัดก็อยู่ข้างเทิง
วัดอยู่ข้างเทิงครับ
เจ้าใส่หมวกเฮ็ดหยังเจ้าเอาผ้าเหลืองไปห้อยไว้ไส
โอ้ยยามข่อยใส่ได้พอ อยู่ห่างข่อยถอดเบิดเบื่อแล้วแหละ
ห้วยเดี๋ยวนี้กระแสวัดกำลังมาเด้
มันภาพคิดตาแล้วแหละ เอาบ่ได้เบิ่งคลิปดังเขาตีมันสองมือว่านมือนี้บ่ได้เบิ่งติ คลิปทิศเยี่ยมบ่ได้เบิ่งติ
บ่
ป้าเจ้าไปเฮ็ดหยังมาเนี่ย
ไม่ก็นั่นละ
พลาดแล้ว
เออ มื้อนี้เดินทางไปอันกบินทร์บุรีครับก็เลยมาแวะกินข้าวกินน้ำ
พลาดแล้วเจ้าพลาดแล้วบ่เห็นคลิปทิศเยี่ยม
อยู่แบบธรรมชาติผมละมักอีหลีมักแบบนี้นะครับมีนี่ตุหลูตุหล
มันอยู่ตีนเขาเลยครับ
ู
สวัสดีครับ
อ้วนตุหลูไผกะฮู้สรรพคุณตัวนี้
ชอบอะผมก็ชอบ
น้องเบน
ปีนเขาอิงธรรมชาติมาก
แล้วก็
อันนี้ช่องไม่แหลมบ่ครับเนี่ย
ห่วยไม่ใหญ่แหลมจะได้
ช่องพ่อแหลมบ่ครับ
ช่องไม่ใหญ่มอด
นี่
เป็นบ้าที่เจ้าก็ได้ โอ้ยเนาะ
โอ้ บอกกันได้ไหมเจ้าของเป็นผู้ใดกันได
อัน ทั้งนี้เป็นพี่น้องกันจังใดก็เป็นจังใดก็เนาะ
พี่ชายไงครับ
ฮะ
พี่ชายไง
บ่
พี่ชายคนโต
โอ้พี่ชายคนโต
เฮ้ยพี่น้องเหมือนบ้าน นี่เนี่ยบ้านนี้พี่น้องเหมือนบ้าน
พี่ชายคนโต อย่ามาเฮ็ดให้ข่อยงงคืออีจื้นเด้ ยายจื้นนี่คันถามว่าพี่น้องทางใดจื้นนั่นน่ะเอ้าน้องแม่มันเป็นน้องแม่ข่อยบัดว่า
พี่น้องตัวทั้ง อันนี้ก็ลูกสาวของหลานสะใภ้พ่อปู่นี่ก็ได้
ใช่นี่น่ะ
งงบ่บัดนี้
อันใดก็
ลูกสาวของหลานสะใภ้พ่อปู่เป็นไผเอาจะว่า
ลูกหลาน
เอาลูกสาวของหลานสะใภ้พ่อปู่
ลูกสาวของหลานสะใภ้แม่ปู่
พ่อปู่เมียปู่เสียเลยนี่
พ่อปู่ เอา
เอา
สามมือข่อยก็คิดบ่ออก
ล องไล่ใส่ของเขากัน
เจ้าลองมาคิดอันนี้ก็ได้บ่เอายาวจำเจ้าดอก เออ
ตั้งอะไร
น้องแม่มันเป็นน้องแม่ข่อยเนี่ยเอาแค่นี้ละเอา
มองงหรอกอันนี้มองง น้องแม่มันเป็นน้องแม่ข่อยกันหน้านะ มองง
<laughs> บ่งงดิ
เอาเถอะพี่ปอบไปนั่งไปนั่ง
เอาผู้ใดนั่นเพิ่นยาวก็มาด้วยยาวกุดลุด
นั่งเอา เงาแม่มันผู้น้อยเลย
ยาวกุดลุดเนาะ
น่าคิดแน่สีว่าอีกเรื่อง
ขอยืมแขนจะขังบ่ให้อยู่นี่
เอาไปยังว่า
เอาไปเฮ็ดดำค้อน <laughs> ดาวมาซะล่ะ โอ้ยเนาะคนดังเลยนี่พี่น้อง
น้อยลงมานั่ง โอ้ยมันก็ได้
คนดัง ขึ้นได้บ่ ขอความช่วยเหลือไหม เออ
ได้อยู่
ขึ้นได้อยู่เก่งอยู่เก่งอยู่
เลยขึ้นเลย
โอ้แมงวันแมงวันไล่ไล่แมงวันนะตุ้ม ตุ้มตาม เออตุ้มตามหรือตูหลู
โอ้แมงวันนะ
ไล่แมงวันไล่แมงวัน บ่เป็นหยังดอกอันเศรษฐกิจหมุนเวียน
สองชั่วโมงยังสิมาพันนะ
โอ้ยหอมเด้หอมแกงเห็ดเด้
เจ้าเขาที่หลาย สุดยอดเลย
อยู่นี่เห็ดหลายบ่ ห้วยสิบ่ขึ้นไปน้ำเขาติหือ
เก็บสะกอนไป
เก็บอยู่นี่
นั่นบ่โอ้ยเนาะกางเกงข่อยก็ขาดแต่ว่าหังก็นั่นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่ไล่แมงมัน
เอาจะต่อนี่
พี่น้องกับข้าวกับน้ำเพิ่นของหวานก็มีของหวานธรรมชาตินี่มะไฟ อันนี้มันหยังนี่
ตั้ง
ซีนทอดเนาะ นี่นะครับพี่น้องโอ้ยมายามนั่นพี่น้องพ่อใหญ่วันอายชายเล่าอยู่นี่นะครับอาย
ว่ามันไอ้ไส้เนี่ย
ไอ้
เราบ่ซื้อมาไส้ไงว่าบ่มันไอ้ไส้ไง
โอ้ยเนาะ ข่อยเมื่อยเมื่อย
เอาซ่อนไว้ยักบวงไหม
เว้ากับเถาวันข่อยเมื่อยอยู่เลย
เมียยังบ่ได้แล่นเว้าตัว
อันเนี้ยแกงเห็ดนั่น
เอาพี่ปอบ
ขนมเส้นขนมเส้น
อันนี้เห็ดหยังครับนี่
เฮ็ดหนามุม
เฮ็ดหน้ามุมหน้าเมา
หน้างัวหน้ามุม
ครับเห็ดหนางัว
อุ้ยหลายครับแมงวัน
แม่ที่เป็นผู้แกง
เออคนนั้นผู้แกง
เอา
แกงแบบดิจิตอลไหม
บ่
เอาหอดผมไปปรุงเอาข้าวเดียวตัว
นี่อยู่นี่อยู่
ภาษาอย่างเสียบ
เออมากินน้ำกันเลยครับมากินน้ำกันเลยบ่
แค่นั้นขึ้นไปเก็บน้ำเพิ่นเนี่ยว่าล่างมึนๆขึ้นไปถึงเขาว่าหั่น หลายแล้วหลายแล้ว
เพาะแล้ว
เพราะเถาพี่ปอบเอาไปพุ่นอันนึง
แบ่งออก
อันนี้เอาไปพุ่นเอาอันนี้ไปพุ่นเอา
มันคนละตำละ
เป็นไดเงา แซ่บบ่
จับครับ
เอานี่แบ่งออกตำนี่มัน
อร่อยไม่น้อยไปนะอร่อยแต่หูขี้กูนี่แหละวันนี้ว่าจะว่าไหม
โอ้ส้มตำส้มตำส้มตำไทยเด้นี่
ชิมเลยเดี๋ยว
อร่อยที่ไหน
ตำไทยส้มตำมีหลายส้มตำกับตำโคราชก็มี อืม
เป็นไหนแกงเห็ดแซ่บที่สุดในโลกไป
ตอนบ่แบบนี้
ที่เอาเรื่องไปสิกินน่ะ
ยังครับ
ขับรถเอาปะกินมันเกี่ยวแล้วไป
เอาไปกิน
กินกับหยัง
อันนี้เป็นป่าเห็ดเด้อพี่น้อง
นี่ไหม
เป็นป่าเห็ดเป็นภูเขาแล้วก็มีวัดอยู่ข้างเทิง
ตำไทยไปทางนั้นก่อน
เที่ยวมาหลดเที่ยวมาสองสามเที่ยวหาวิธีกิน
บรรยากาศโดยรอบ โอ้ยมักคักรถไทยรุ่นนี้ อยู่ท้องไหลท้องหน้าอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้แหละ
ไทยน้ำเนื้อบ่ทันไทยนี่แบบ
ให้ธรรมชาติเพิ่นบำบัด
ถูบ้างโทรศัพท์ไปควันถูตั้งใจกินดีกว่า แต่ถ่ายคลิปแล้ว ขาดบ่ได้เพิ่นน่ะตีโทรศัพท์เลย
อันนี้ลูกสาวบ่ครับนี่ลูกสาวติ
ปิดไว้ก่อน
แม่นบ่
มันไม่หายไปไหนหรอกเดี๋ยวค่อยดูกินก่อน
แต่ว่าอยู่ในบ้านพุ่นล่ะติ
ถ่ายรูปออกมามัน
แม่บ้านนำกันน่ะแม่เขาบอกว่านอนอยู่นะอยู่ตรงกับไป
เอาที่พวกเอาวะ เอาเกียงเห็ดก่อนดี
ปลูกผักปลูกพืชจะแม่นงามดินดี
สบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องมิตรหมอเช่นแฟนหมอของพี่น้องหมอลำ โอ้ดารามาไหนเถาพี่ปอบ
นี่ครับ
เป็นอย่าง
หวัดดีเห็นไหมหวัดดีเก็บที่เห็นไหม
ครับ
เห็ดพี่น้องเห็ดหนางัวพะนะ
บอกได้ไหมล่ะไปไหนมาไหนก็ได้มาสอดอยู่นี่
หน้ามุมเฮ็ด
ไปไหนบุแม่นพาไปเต้ไปนะเพื่อน
เห็ดหนาม่อม
ระหว่างทางครับพี่น้องพาทีมงานมากินข้าวมายาม
เฮ็ดละโงก
เห็ดละโงก
พี่น้อง
ยอดเลยครับ
เออจังว่าเห็ด
พอหมอดกับมา
อร่อยครับครับเฮ็ด
ละโงก ตอนนี้เห็ด
ดาราพี่ยาวสิทธิ์พี่ยาวเอฟ
เป็นเห็ดหนามุมกับเห็ดเพาะ
ตูเอฟเวนครับมาน้ำกันสี่หาใน
อืม
พอเขาได้หลายก็
แต่ว่า
เมื่อนี้ไม่ได้ทำการแสดงกันเรื่องมาเฝ้าพี่น้องมาและรับประทานอาหาร
เห็นผู้หนึ่ง เอาไปเก็บแล้วเทื่อนึงแล้วก็มาใหม่อีกเดียวเนาะ
อืมนั่นแหละยายนั่น
แม่นเที่ยวขึ้นอยู่เบิดมือ
แสดงว่าเห็ดหลาย
ไว้ไว้เรามาใหม่กินเขาว
บักข้อ
ก็ยังบอกไปเลย
ฝนตกแล้วมันก็จังซี้พี่น้อง
เอาบอกไป
ตัวกันหลายเด้
บายเลยเว้ย มันจะบ่ฮ้อนดิ
ไปลองเบิ่ง
บักข้อ
บอกไฟ
โอ้ยมันจะมาเถียงผู้ใหญ่เถอะนี่บักข้อไหมมันว่าบักไฟพะนะ
มันก็บอกกอกแล้ว
โอ้โห เริ่มแนบแข็งแล้วเว้ย โอ้ยโถพี่ปอบ
อันเพิ่นให้สึกตั้งแต่มื้อใดนี่
อันก็ที่ศึกนี่ทหารยางไกลด้วยนี่
เป็นหยังว่าง
ทหารผ่านศึก
โอ้ยเนาะ
เด็ดบ่ เด็ดบ่ขึ้นบ้านบ่มึงเกิดทันบ่ โอ้ยเถ่าพี่ปอบ เอาจะกลมแห้งอะไรหัวสิขวมลงใส่แกงเห็ดเนี่ย มาแซ่บๆครับได้กิน
อ่ะมากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้
กินเบิดแล้วแกงเฮ็ดบักหลายเด้
สุดยอดเนี่ย
อาหารการกินโอ้พี่น้องอุดมสมบูรณ์ขอบคุณหลายๆเด
กินมันเบิดแกงเฮ็ด
เอาบ่ปิ้งอีหยังว่ามีกี่เห็น
้อขอบคุณหลายๆครับ
บ่มีแต่ขวานขวอีปูมาให้
ขอบคุณที่พ่อหยังก่อนแล้วซื้อจังใด
พ่อเสมียน
พ่อเสมียน
แม่น
กับคุณแม่
บุญเพ็ง
คุณแม่เพ่งบุญเพ่ง
บุญเพ่งกับน้อง
บ่บุญเพ่งหมอลำขวัญเนี่ยอย่า
ถิน
น้องกฐิน
ไปเข้าใจผิดนะ
น้องกฐินเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กินต้อนรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับแล้วก็ขอบคุณนั่นไปยัง เฒ่าผีปอบนำนี่ <laughs>
มากระดาษหน้านี่เลย
ตัวใหญ่วันโชเฟอร์รถสาวน้อย โอ้ขับรถดีได้อเจ้าเนาะ
ขับรถดีบ่จังน้อยกว่าจะขับคันว่าคนเงินเหมือนประเทศ อันนี้ขับรถดีซื้อได้บ่
อืม
เกิดทันบ่มึงมุกจังซี่
<laughs> เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ
โอ้ยเอาอีกจังน้อยเนี่ยเว้ยเอาไว้หน่อยแต่
ขอบคุณมากๆสำหรับ อาหารการกินจาก
เย็นก่อนน่ะ
เอาพี่หน้าให้แน่นไหม
อ้ายของ
อยู่หน้าหลายๆในเห็ดอ่ะ
เฒ่าวันครับผม
บักข้อไม่มีผู้อยากบ่ได้ไหม
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ข้อ วันดีกับวันดีบางเนี้ยอยู่ได้กินครับแกงเห็ด